สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Science Around Us ค่ะ และในวันนี้นะคะแนทจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปดูสวนผักใต้น้ำ Nemo Garden และประวัติของรองเท้าส้นสูงค่ะ ไปชมกันเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Science Around Us รายการที่เราจะมาเล่าสาระความรู้ และข่าวสารเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจ เรียกได้ว่าไม่รู้ไม่ได้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าวิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรานะคะ
ครับผมพลนวพลเชื่อมราศาสตร์และ
แอมแปร์ค่ะณสุดาจันทร์ศึกษาค่ะ
ครับพี่แอมครับ พี่แอมนี่ชอบกินผักผมรู้แล้วพี่แอมชอบกินผัก
ใช่ใช่
แต่ว่าพี่แอมเคยไปซื้อผักที่เขาให้เราเนี่ยลงไปตัดเองถึงสวนโดยตรงเลยไหมครับ
อ๋อเคยค่ะ เพราะว่าถ้าเราได้ทำแบบนั้นนะคะ เราจะมั่นใจแน่ๆว่าผักที่เราได้มานะคะ สดใหม่แน่นอนแถมยังได้บรรยากาศดีๆเป็นของแถมด้วยนะ
สุดยอดไปเลยครับผม เพราะฉะนั้นครับวันนี้ผมจะพาพี่แอมครับไปดูสวนผักที่เรียกได้ว่าแปลกแหวกแนวและน่าสนใจมากๆเลยครับ ด้วยไอเดียของนักวิทยาศาสตร์อิตาลีครับที่ทดลองปลูกผักในห้องทดลองใต้ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน โดยตั้งชื่อว่า Nemo Garden ครับหรือสวนของนีโมนั่นเอง ซึ่งห้องทดลองนี้นะครับมีลักษณะเป็นกระเปาะ 5 แฉก ตั้งอยู่ที่ความลึกลงไปราว 8 เมตร บรรยากาศภายในครับเหมาะสมสำหรับการเพาะปลูก และมีการควบคุมความชื้น แสงแดด และอุณหภูมิ โดยนักวิทยาศาสตร์ทั้งหมดครับร่วมมือกันศึกษาถึงสภาพแวดล้อมต่างๆ ที่ทำให้ผักที่ปลูกเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีขึ้นล่ะครับ และมีการทดลองปลูกผักหลายชนิดเลย เช่น ต้นกะเพราและผักใบเขียวชนิดต่างๆ ซึ่งก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจละครับ โครงการปลูกผักใต้น้ำนี้จะช่วยให้ทีมวิจัยครับเรียนรู้เกี่ยวกับงานด้านวิศวกรรม และการติดตั้งโครงสร้างใต้น้ำสำหรับทดลองปลูกผัก เพื่อประโยชน์ในด้านการบริโภคและด้านยา แล้วยังทำให้ได้ความรู้ใหม่ๆ เกี่ยวกับกระบวนการด้านชีวภาพ กายภาพ และด้านเคมีของพืชใต้ท้องทะเล ในท้ายที่สุดครับมนุษย์เนี่ยก็จะได้ทางเลือกใหม่ในการผลิตพืชผลในอนาคตแหละครับ สำหรับสวนของนีโมนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น แต่ก็มีแนวคิดที่ชัดเจนว่าจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติได้อย่างเป็นมิตร และมีความยั่งยืนด้วยนะครับ
โห น่าตื่นเต้นจังเลยอ่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยจะทำให้สิ่งต่างๆ สามารถเกิดขึ้นได้จริงด้วย แต่ว่าเดี๋ยวขอตัวไปเก็บกระเป๋าไปอิตาลีก่อนนะคะ จะไปเก็บผัก โอเคนะ
หยุดตรงนี้เลยครับผม ถ้าพี่ไปแล้วใครจะทำช่วงหน้าล่ะครับ ช่วงสาระน่ารู้ช่วงหน้าแหม
แหมก็ล้อเล่นนะคะสำหรับช่วงสาระน่ารู้ช่วงหน้านะคะ มีเรื่องรองเท้าส้นสูงมาฝาก ติดตามกันช่วงหน้านะคะ
องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ มุ่งมั่นที่จะพัฒนาชาติด้วยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม กับการสร้างแรงบันดาลใจ ผ่านการบริการแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา พิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศ อพวช ร่วมสร้างสังคมวิทยาศาสตร์เพื่อพัฒนาชาติอย่างยั่งยืน
สำหรับช่วงสาระน่ารู้ของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของรองเท้าส้นสูงตามที่ได้เกริ่นไว้เมื่อข้างต้นค่ะ อยากจะบอกน้องโพเลยนะคะว่ารองเท้าส้นสูงเนี่ยเกี่ยวข้องกับคุณผู้ชายโดยตรงด้วยแหละ
เดี๋ยวนะครับรองเท้าส้นสูงกับผู้ชายมันเกี่ยวกันได้ยังไงล่ะครับ
ก็นี่ไงมันเป็นเรื่องเหลือเชื่ออย่างหนึ่งเลยนะคะ
โอ้ถ้างั้นรีบขยายความเลยครับเพราะผมเชื่อว่าคุณผู้ชมและก็ตัวผมเองเนี่ยอยากรู้แล้วล่ะครับ
ได้ค่ะ รองเท้าส้นสูงนั้นนะคะ จริงๆแล้วถูกคิดค้นขึ้นมาสำหรับคุณผู้ชายค่ะ เพื่อใช้ในการขี่ม้าซึ่งนั่นก็คือรองเท้าบูทสำหรับคาวบอยนั่นเองค่ะ โดยส้นรองเท้านะคะ จะทำหน้าที่เป็นตัวเกี่ยวรองเท้ากับห่วงเหล็กวางเท้าที่แขวนห้อยอยู่ข้างลำตัวของม้าทั้งสองด้านค่ะ ส้นรองเท้านะคะ จะช่วยยึดเกี่ยว ไม่ให้เท้าของผู้ขี่ลื่นหลุดจากห่วงได้ง่ายค่ะ รองเท้ามีส้นนี้นะคะ ต่อมาได้แพร่หลายเข้าสู่หมู่ขุนนางฝรั่งเศส จนมีอยู่ช่วงหนึ่ง ที่รองเท้าส้นสูงนี้นะคะ สามารถสูงได้ถึง 3-4 นิ้วเลยทีเดียว ซึ่งความนิยมนี้ยังกระจายไปยังหมู่ขุนนางชายของประเทศอื่นๆด้วย แต่ในที่สุดแฟชั่นรองเท้าส้นสูงก็เข้ามาในหมู่ผู้หญิงค่ะ จากการริเริ่มของสตรีชั้นสูงชาวฝรั่งเศส ที่ต้องการรองเท้าช่วยเสริมความสูง จนในที่สุด รองเท้าส้นสูงก็กลายเป็นเครื่องหมายสำหรับชนชั้นสูงตามชื่อรองเท้าไปค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะ ด้วยกระแสแฟชั่นแล้วก็แนวคิดทางสังคมยุคใหม่ค่ะ รองเท้าส้นสูงจึงกลายเป็นรองเท้าสำหรับคนทั่วไป แล้วก็เป็นที่นิยมในผู้หญิงด้วยค่ะ
มันน่าเหลือเชื่อมากๆเลยนะครับที่รองเท้าส้นสูงที่เราเห็นผู้หญิงใส่กันทั่วไปเนี่ยจริงๆแล้วมันมีจุดเริ่มต้นมาทำเพื่อผู้ชายแหละครับผม
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าคนเรานะคะมีความคิดสร้างสรรค์สามารถดัดแปลงสิ่งต่างๆได้ค่ะ
สุดยอดไปเลยนะครับงั้นเรารีบปิดรายการเพื่อที่เราจะได้ไปตัดผักที่อิตาลีกันดีกว่าครับผม
ดีค่ะ
ติดตามรายการย้อนหลังของเราได้ที่ Facebook Fanpage และ YouTube Channel Most Science Channel นะครับ
ค่ะ แล้วกลับมาพบกับรายการ Science Around Us ได้ใหม่ครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะและนี่นะคะก็เป็นความรู้ใหม่ๆที่แนทนำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ครั้งหน้าจะมีอะไรดีๆมานำเสนออย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ